นะครราปริบเพรนตีตาอารังเหวะเมวะอิทวทินังเปตานังอุปกตตาปีอิจิตังปจิตังตุมหังทิปเมวะตมิจตุสาเพเรนตุสังกะปาจันโทปนารโทยถามณิโชติรัตโทยะตาสัพติปโยวิวาจันตุสาภโรโภวินัน ัตุมาเตภวัตวันตารยายทุขีตีคาสุโกภาวะหาพิวันธานาศิริตตเนจังมุตตาปัจัยโนจัตตาโรธรรมาวัตทันติอายุวันโนทุขังอารังมีความสุขมากนะพัฒนาสมองทุการจ้า